เนี่ยสวยเรียบหรูแล้วก็โดดเด่นไม่เหมือนใครเลยค่ะ กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะน้องเอ๋นำกระเป๋าหนังงูทรงหมอนคีปออมาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกันตัวแม่แบบรุ่นนี้อยู่ที่ 127,000 เลยนะคะพี่ๆค่ะ อีกหนึ่งรุ่นยอดฮิตอมตะตลอดกาลตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตเลยค่ะพี่ๆค่ะมาน้องเอ๋เริ่มต้นที่สีธรรมชาติงูเหลือมเป็นบริเวณท้องงูเหลือมตัวใหญ่ลวดลายสวยคมชัดมากนะคะใบนี้ขนาดกว้าง 9 นิ้วสูง 6 นิ้วหนา 5 นิ้ว ราคาสุดแสนพิเศษใบละ 3,590 บาทเท่านั้น 3,590 บาทเท่านั้นพี่ๆขาดูความสวยด้านหน้าด้านหลังวางกลางลำตัวของงูเกล็ดสวยมากนะคะโอ้โหจุด center นะคะบริเวณท้องงูเหลือมสีสวยคมชัดมากดูก้นกระเป๋านะคะพี่ๆขาสวยทุกจุดสวยเป๊ะเวอร์ทุกจุดเลย 3,590 บาทเท่านั้นคือจริงๆแล้วปกติกระเป๋าหนังงูเนี่ยพี่ๆใบเล็กใบน้อยเนี่ยก็เข้าไป 4-5,000 แล้วนะตัวสายสะพายยาวนะคะ ผลิตจากหนังงูแท้ทั้งเส้นมีสายรองบ่าเก๋ๆแบบนี้ด้วยนะคะสวยมากเลยค่ะดูเนี่ยค่ะสายรองบ่าดูสายดูสายดูพลิกหน้าพลิกหลังใส่หนังงูให้แบบ ที่สุดเลยค่ะพี่ๆค่ะและน้องเอ๋ให้ดูด้านในนะด้านในผลิตจาก หนังวัวแท้อันนี้เป็นถุงผ้านะคะนี่เป็นถุงผ้านะด้านในผลิตจากหนังวัวแท้เกรด A งานตัดเย็บสวยและเนี้ยประณีตวิจิตรบรรจงมากๆเลยอันนี้คือสีที่หนึ่งนะคะพี่ๆค่ะไปต่อกันที่สีต่อไปสีต่อไปนี่น้องเอ๋ให้ชมเป็นสีชมพูบาร์บี้โอ้โหสวยน่ารักมากเลยถ้าพี่ๆสนใจนะคะสินค้าในคลิปวิดีโอนี้แคปภาพแล้วทักแชทได้เลยค่ะฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะคะต้องการเก็บเงินปลายทางหรือโอนเงินแจ้งได้เลยสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube นะคะน้องเอ๋ก็จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปนะคะเมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้วทักหาน้องเอ๋ทางไลน์ได้เลยนะอันนี้จะเป็นสีชมพูบาร์บี้นะคะเป็นบริเวณหลังงูเหลือมหลังงูเหลือมสวยแจ่มมากพี่ๆค่ะสะดุดตาที่สุดถือออกมาแล้วโดดเด่นที่สุดถ้าต้องการงานที่สวยโดดเด่นไม่เหมือนใครวัตถุดิบไม่เหมือนใครหายากยากต่อการลอกเลียนแบบพี่ๆค่ะได้งานน้องเอ๋ไปพี่ๆจะไม่ผิดหวังเลยหนังนี่ก็คือใส่ center ให้ทุกจุดเลยค่ะมีทั้งหลังแล้วก็มีทั้งท้องนะคะสำหรับสีชมพูอันนี้เหมาะสำหรับสาวมั่นเลยค่ะเพราะว่าสวยและเตะตาเวอร์นะคะพี่ๆขาสีแบบนี้หนูจะบอกเลยนะในท้องตลาดอะไม่มีอย่างแน่นอนถ้าต้องการความสวยสะดุดตาเป็นพิเศษและไม่เหมือนใครพี่ๆจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะไปต่อกันที่สีต่อไปนะคะน้องเอ๋ให้ชมเป็น ชมพูโรสงูเหลือมบริเวณหลังสวยมากพี่ๆค่ะสวยเรียบหรูและดูดีมากรุ่นนี้น้องลิซ่าก็ใช้นะคะโอ้โหดารา ใช้เยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่ทรงหมอนเนี่ยพี่ๆตัวแม่แบบเนี่ย120,000อ้าวตัวเนี้ยเนี่ยที่น้องเอ๋ผลิตให้กับพี่ๆเนี่ยค่ะสวยมากเลยกุ้นก็เป็นหนังงูด้วยสวย เห็นเกล็ดไหมสวยทุกเกล็ดอะสวยทุกเกล็ดผ่านการขัดสีชวีวันมาอย่างดีราคา 3,590 บาทส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ ปกติแล้วกระเป๋าหนังงูพี่ๆขาน้องเอ๋ให้ดูราคานะคะ ปกติแล้วเนี่ยหนังงูเนี่ยราคาเท่าไหร่ พี่ๆดูนะ ราคาหนังงูอยู่ที่เท่าไหร่ 40,000 กว่าบาท 20,000 กว่าบาทอะถ้าอย่างเป็นงานของน้องเอ๋ขึ้นนะอย่างเงี้ยไม่ต่ำกว่า 20,000 แน่นอนพี่ๆไม่ต่ำกว่า 20,000 น้องเอ๋จัดให้ในราคาพิเศษ 3,590 บาท คือเป็นราคาที่ถูกเวอร์มากจริงๆนะคะ สีเขียวมีให้เลือก 2 แบบแล้วสวยทั้งคู่ด้วยค่ะ มีสีเขียวแฟชั่นนะคะ เขียวตองนะคะพี่ๆค่ะ อันนี้สำหรับสาวๆที่ชื่นชอบความโดดเด่นไม่เหมือนใครไม่ผิดหวังแน่นอนเขียวมรกตเขียวเหนียวซับ สีเขียว สีเฮงสีรวยนะคะอ่ะนี่ค่ะพี่ๆค่ะ คือสีทุกสีรวยหมดนะน้องเอ๋จะบอกกับพี่ๆอย่างนี้นะ สีเฮงสีรวยรวยทุกสีค่ะพี่ๆค่ะเพราะแสงสีเสียงเป็นพลังงานนะคะเป็นพลังงานที่ยิ่งใหญ่และมีพลังงานในการดึงดูดขั้นสูง ไม่ว่าจะเป็นดารานักร้องเซเลบทั่วฟ้าเมืองไทยเนี่ยเขาตกแต่งประดับประดาร่างกายเพื่อสร้างความโดดเด่นด้วยสีสันต่างๆ ด้วยเสื้อผ้าแบบแปลกหูแปลกตา ไปดูดาราฮอลลีวูดไปดูนักร้องทั่วโลกเลยพี่ๆค่ะเขาจะตกแต่งประดับประดาให้ตัวเองเนี่ยสวยโดดเด่นถูกต้องไหมคะเป็นที่น่าจดจำเมื่อไหร่ที่เป็นที่น่าจดจำมีชื่อเสียงก็สร้างเงินเม็ดเงินได้มหาศาลเพราะฉะนั้นน้องเอ๋สนับสนุนให้ทุกคนกล้าที่จะใช้เลยนะคะเพราะว่าสวยและโดดเด่นมากจริงๆพี่ๆค่ะดูนี่ <coughs> เขียวตองค่ะทุกคนโอ้โห แฟชั่นสุดถ้าพูดถึงนะคะสีไหนที่เป็นสีแฟชั่นที่แบบโดดเด่นสะดุดตาแล้วก็หรูหรามากๆขอแนะนำเลยค่ะสีนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งสีที่ถือออกมาแล้วแบบ ฟาดได้ฟาดจริงๆค่ะพี่ๆค่ะและสีแดงค่ะพี่ๆค่ะสีแดงก็จะเป็นสีที่แบบสวย ร้อนแรงมากถ้าชอบทาเล็บแดงทาปากแดงพี่ๆถือกระเป๋าสีแดงด้วยนะคะเพื่อความปัง ความสวยแบบ ที่สุดถึงขีดสุดเลยรับรองว่าไม่มีใครเหมือนแน่นอนค่ะทั้งตัววัตถุดิบ อะไรต่างๆของเลยเนี่ยผลิตจากหนังงูแท้100 ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะพี่ๆขาผลิตยากหายากกว่าวัตถุดิบอย่างอื่นเป็นร้อยเป็นพันเท่าแล้วก็ใช้ระยะเวลาในการรอคอยนานกว่า เป็นร้อยๆเท่าเอาอย่างนี้ดีกว่าอย่างอื่นเนี่ย วัตถุดิบสังเคราะห์เนี่ยสามารถผลิตได้ภายในไม่กี่วันแต่ของน้องเอ๋เนี่ยงูตัวนี้9นิ้วนะคะพี่ๆขา9นิ้วนี่ก็ต้องใช้เวลาอย่างน้อย 7-8 ปีรวมระยะเวลาในการผลิตไปรวมๆ10 ปีกว่าจะได้ใบนี้ไปพี่ๆค่ะอ่ะความสวยความเลิศความโดดเด่น 3,590 บาทสนใจทักมาได้เลยนะคะขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงแคล้วคลาดปลอดภัยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ